สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องปวดหลัง gaming ครับ หลังจากที่ pokemon Scarlet กับ Violet เนี่ย ได้เปิดเผย trailer เปิดตัวไปแล้วนะ วิดีโอนี้เนี่ยอยากจะมาทั้งชวนทุกคนคุยนะครับ แล้วก็มาชวนวิเคราะห์กันนะครับว่า pokemon Scarlet กับ pokemon Violet เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ ซึ่งผมก็จะเริ่มจากสิ่งที่มันถูก confirm แล้วนะครับ มีการยืนยันแล้ว แล้วก็ไปถึงส่วนที่ว่าสิ่งที่มีคำใบ้นะครับ มีแนวโน้มที่จะเป็นจริง แล้วก็จะไปจบที่ว่าการมโนแล้วก็การคาดเดาต่างๆนะครับ ซึ่งนี่ก็คือเว็บไซต์ของทางโปเกมอนเองนะครับ ก็คือเป็นข้อมูลที่ confirm แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เราก็จะเห็นว่าโปเกมอนพืชเนี่ยก็คือเป็นธาตุพืชนะครับ ไฟก็คือไฟน้ำก็คือน้ำนะครับ ก็คือตัวไหนเป็นธาตุไหนก็ไม่ได้มีธาตุอะไรเสริมนะฮะ ที่น่าแปลกใจก็คือโปเกมอนตัวน้ำเนี่ยมันไม่ใช่น้ำบินนะครับ มันไม่เหมือนกับไอตัวนกฮูกในภาค Sun and Moon นะครับที่มันบินได้ด้วย นอกจากนั้นนะครับถ้าเราดูจากชื่อของโปเกมอนนะครับภาษาอังกฤษ Sprigatito Fuecoco Quaxly นะครับ มันคือชื่อที่มันมีรากศัพท์มาจากภาษาสเปนนะครับเนี่ย ในส่วนนี้นะครับถ้าเราดูจากคำใบ้ต่างๆใน trailer เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งก่อสร้างแล้วก็รูปของแผนที่นะครับ ผมคิดว่าเนี่ยน่าจะ confirm กัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับว่าภูมิภาคนี้เนี่ยน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากสเปนนะครับ ส่วนการที่ว่าจะมีโปรตุเกสมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอดูเนื้อเรื่องหรือว่าดูการออกแบบอื่นๆมาอีกทีเนาะแต่ว่าที่เด่นที่สุดนะครับก็คือไอ้ตึกตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่ามันมีแรงบันดาลใจมาจากมหาวิหารลาซานกราดาแฟมิเลียเนี่ยนะฮะส่วนเนี้ยผมก็สะกดไม่ค่อยถูกหรอกนะหากใครสะกดเป็นเนี่ยก็พิมพ์มาบอกผมได้นะ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีไอ้ลานตรงกลางตรงนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมอีกทีในหลังวิดีโอนะครับเขาบอกว่ามันน่าจะมีแรงบันดาลใจมาจากไอ้นี่นะฮะพาร์คกูเอเล่เนี่ยนะฮะแต่ว่านะครับหนึ่งสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนก่อนนะครับก็คือถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในทวีปที่เป็นสเปนหรือว่าโปรตุเกสหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะครับมันไม่ได้จำเป็นว่าโปเกมอนเริ่มต้นกับโปเกมอนในตำนานที่เราจะเห็นเนี่ยมันจะต้องเป็นโปเกมอนที่อ้างอิงจากทวีปนั้นๆนะ ตัวอย่างที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือโปเกมอน Black and White ใช่ไหมครับที่มันอยู่ในทวีปอย่างอเมริกาอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นว่าโปเกมอนกล่องโปเกมอนในตำนานของเขาอ่ะมันมีแรงบันดาลใจมาจากหยินกับหยางหรือว่าความมืดกับความสว่างนะครับซึ่งมันก็คือ concept หรือว่าคือแนวคิดของฝั่งเอเชียใช่ไหมครับฝั่งจีนด้วยซ้ำนะฮะหรือว่าอย่างโปเกมอนเริ่มต้นของเขานะครับตัวน้ำเนี่ยเราก็เห็นชัดๆนะครับว่ามันกลายร่างเป็นซามูไรนะฮะทำไมมันถึงมาอยู่ในทวีปอเมริกาส่วนเนี้ยผมไม่อยากให้ทุกคนคิดแค่ว่าเอ้ยมันเป็นทวีปสเปนแปลว่าทุกตัวเนี่ยมันต้องเป็นโปเกมอนของฝั่งสเปนหมดเลยนะผมอยากให้ทุกคนมองแบบนี้นะครับคือสมมติว่าแบบในทวีปเนี้ยมันอาจจะมีโปเกมอนใหม่หนึ่งร้อยตัวนะครับมันก็คงมีโปเกมอนส่วนหนึ่งที่มันมีแรงบันดาลใจมาจากทวีปสเปนนะฮะแต่ว่าเราก็ไม่สามารถเหมารวมได้นะครับว่าไอ้โปเกมอนทั้งร้อยตัวเนี่ยมันจะมีการออกแบบมาจากในทวีปนี้ทวีปเดียวนะอีกหนึ่งสิ่งนะครับก็คือถ้าเราเข้าไปในเว็บไซต์โปเกมอนเนี่ยมันจะมีคำว่า Open World อยู่นะฮะ คือในส่วนเนี้ยมันเป็นการใช้คำที่เขาผมคิดว่าเขาเลือกคำมาอย่างดีแล้วนะฮะ ก็คือผมคิดว่ามันน่าจะ confirm จริงๆแหละว่ามันเป็นโลกของ Open World จริงๆ มันจะไม่ได้มีแค่ Wild Area แบบหนึ่งที่แบบใน Sword Shield แล้วก็ไม่ได้มีเป็นแบบพื้นที่ใหญ่ๆ สี่ห้า ที่แบบบน map นะครับแบบใน Arceus นะครับ ก็คือทั้งเกมเนี่ยจะเป็นโลกเดียวกันไปเลยนะครับ แล้วก็ผจญภัยไปได้เลยนะครับ เขาเขียนไว้นะครับว่าด้วยเกมใหม่อันนี้นะ ซีรีส์ของโปเกมอนเนี่ยก็กำลังจะวิวัฒนาการเช่นเดียวกัน เราสามารถสำรวจอย่างมีอิสระมากในโลก Open World นะฮะ แล้วเขาก็เสริมไว้นะครับว่าเมืองต่างๆเนี่ยจะถูกผสมรวมกันแบบไร้รอยต่อนะครับ รวมรวมกันไปกับทั้งพื้นที่ป่าด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีชายแดนนะครับ คือเราก็จะสามารถเห็นโปเกมอนเนี่ยจากท้องฟ้าจากในทะเลจากในป่า หรือแม้แต่ว่าบนถนนก็ได้นะครับ ซึ่งจุด Open World เนี่ยมันก็น่าสนใจนะ แต่จุดที่สนสนใจมากกว่าก็คือที่เขาบอกว่าบนถนนเนี่ยแหละว่าถ้าเราอยู่ในเมืองอ่ะเราจะสามารถเจอโปเกมอนแล้วก็จับโปเกมอนได้หรือเปล่านะครับ คือสมมติว่าผมเดินออกมาจากโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วผมเห็นเนียสของทวีปนี้นะครับ เป็นแมวใส่ชุดเต้นรำของคนสเปนอะไรก็แล้วแต่นอนอยู่ข้างถนนเนี่ย ผมสามารถเข้าไปต่อสู้กับมันได้เลยหรือเปล่าไอเนี้ยผมมองว่ามันจะเป็นจุดต่างนะ นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเราดูใน trailer เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่ามันมีโปเกมอนต่างๆ อยู่มากมายนะ ไอเนี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ ถ้าถ้าเราเจอโปเกมอนที่เราชอบเนี่ย เราก็ดีไปนะครับ มันก็ถือว่าเป็นการ confirm ระดับหนึ่งนะว่ามันมีโปเกมอนตัวไหนบ้างถึงจะเป็นโปเกมอนเก่าก็ตามนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะเห็นได้มากกว่านั้นนะครับ ก็คือนี่นะครับ นี่เป็นเว็บไซต์ของภาษาญี่ปุ่นนะครับ เขามีตัวนี้นะฮะ โซโรอาร์ของ ฝั่งเกม Pokemon Legend Arceus นะครับ เขาก็เขียนไว้นะครับว่าคือมันเป็นเรื่องของการที่ว่าเราสามารถโอนโปเกมอนจากโปเกมอนโฮมเข้ามาเล่นในโปเกมอนเกมนี้ได้นะครับ Scarlet กับ Violet ซึ่งโปเกมอนเด่นๆใน Arceus เนี่ย ผมมองว่ามันน่าจะถูกนำมาให้ใช้ได้นะ คือมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคนผลิตเกมอีกทีนะครับว่าเขาจะให้เอาตัวไหนมาใช้ได้บ้างนะครับ แต่ว่าใน Arceus เนี่ยมันก็มีโปเกมอนใหม่ ยี่สิบหก ตัว ยี่สิบแปด ตัวเนี่ย ถ้าให้คิดง่ายๆนะครับ ก็คือน่าจะต้องเอามาใช้ให้ได้หมดแหละ เพราะว่าอันนี้คือก็แถมนิดนึงแล้วกันในเกม Arceus เนี่ยเขามีการ coding นะครับว่าข้อมูลของโปเกมอนพวกนี้จริงๆมันควรจะมี ability มีอะไรพวกนี้หมดนะ แค่ใน Arceus เนี่ยเขาไม่ได้หยิบมาใช้กันนะฮะ แล้วพอพูดถึง trailer นะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือเสื้อผ้าตัวละครนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกในเกมโปเกมอนเลยนะครับ ที่เทรนเนอร์ทั้งสองทั้งสองเกมนะครับ มันใส่ชุดไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นจุดที่แตกต่างอะไรหรอกนะ แค่น่าจะทำมาให้มันดูมีความแบบไม่เหมือนกันเล็กน้อยนะครับ มันจะได้เป็นตัวตัดสินนะครับ ว่าเราอยากจะเลือกเกมไหนนะแต่ว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับ mechanic อะไรนะครับ น่าจะแค่แบบรูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวเนาะ แต่ว่าก็น่าสนใจดีนะครับ สีม่วงกับสีส้มนะ ทีนี้ผมขอดึงทุกคนกลับไปคุยเรื่องโปเกมอนเริ่มต้นเราใหม่นะครับ ธาตุน้ำ ธาตุพืชกับธาตุไฟใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นเรื่องของการคาดเดาแล้วนะครับ เพราะว่าเราเห็นแค่หน้าตานะครับ แล้วก็ชื่อ แล้วก็คำอธิบายโปเกมอนแค่หนึ่งประโยคเท่านั้นนะครับ ไอ้นี่เดี๋ยวผมจะแปลให้ทุกคนฟังเลยละกันว่า Sprigatito อะไรเนี่ย เป็นโปเกมอนธาตุพืชนะครับ เป็นโปเกมอนแมวพืช มี ability Overgrow นะครับ ability ก็คือ ability ของโปเกมอนเริ่มต้นทั่วไปเนาะ Blaze Overgrow Torrent ก็ไม่มีอะไรมากครับ ในส่วนนี้เขาบอกว่ามันเป็นโปเกมอนแมวที่ชอบทำตามอำเภอใจ แล้วก็ชอบเรียกร้องความสนใจนะครับ เป็นโปเกมอนแมวพืช ส่วนโปเกมอนตัวนี้นะครับฟูเอโคโคเนี่ย ไอฟูเอเนี่ยมันน่าจะเป็นรากศัพท์ของคำว่าไฟนะครับ ส่วนโคโค่เนี่ยมันคือเออมันคือน่าจะแปลว่าแบบจระเข้นะฮะแต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าเป็นการเล่นคำกับคำว่ากระดูกเหมือนกันนะไอเนี้ยผมไม่แน่ใจเรื่องภาษาสเปนนะแต่ว่าผมเห็นคนเขาวิเคราะห์กันไว้ โดยคำอธิบายเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นโปเกมอนที่แบบชอบความสบายๆนะครับทำตามสิ่งจังหวะชีวิตของมันนะครับ เป็นโปเกมอน slow life นั่นเองนะฮะดูน่ารักดีนะ ส่วนถ้าถามว่าทำไมหัวมันเป็นอย่างนี้นะครับ มันคือแอปเปิลหรือเปล่า ผมว่ามันเป็นโปเกมอนที่มี inspiration หลายรูปแบบนะหนึ่งก็คือโคโค่ที่แปลว่าจระเข้นะครับเขาบอกไว้ว่าเป็นโปเกมอนจระเข้ไฟนะฮะสองก็คือหน้าเนี่ยที่มันมีความเป็นโครงกระดูกนะครับ แล้วก็สามก็คือรูปร่างมันนะครับ คนเขาทำนายไว้นะครับว่ามันน่าจะแบบมี inspiration มาจากต้นพริกนะฮะ คือมันจะไม่ใช่แอปเปิลนะครับ มันจะเป็นพริก เพราะเหมือนกับว่ามันมีพริกของประเทศสเปนนะครับที่ก็ค่อนข้างขึ้นชื่อว่าเป็นพริกที่เผ็ดนะครับ มันก็ตลกดีนะครับ เป็นโปเกมอนที่มี inspiration หลายรูปแบบเหมือนกันนะ เราก็สามารถคาดเดาได้หลายอย่างเลยว่ามันจะกลายเป็นแบบเฮ้ยมังกรหรือเปล่าเขาเป็นจระเข้หรือว่าเป็นผีหรือเปล่าเพราะว่ามีหน้าโครงกระดูก หรือว่าเป็นพืชหรือเปล่าเพราะว่าเป็นพริกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คาดเดาได้หลายอย่าง ต่อไปนะครับก็คือ Quaxly เนี่ยนะฮะ อย่างที่ผมบอกครับมันเป็นโปเกมอนเป็ดฮะ แล้วมันก็เป็นโปเกมอนเป็ดธรรมดาด้วยไม่ได้มีธาตุบินนะฮะ เราจะเห็นคำอธิบายนะครับว่ามันเป็นโปเกมอนเป็ดที่จริงจังแล้วก็เป็นระเบียบนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น inspiration การออกแบบมาจากในตอนที่แล้วเนี่ยผมบอกว่ามันมาจากองครักษ์หรือว่ายามที่ดูแลสถานที่สำคัญนะครับ แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพวกทหารเรือนะฮะ เราจะเห็นว่าบนหัวเขาเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์แบบเออผมว่ามันก็คล้ายๆทหารเรือนะ อันนี้นะครับทหารเรือในรูปวันพีซนะครับผมก็หยิบมาให้ทุกคนดูนะครับ มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าแบบกลับด้านนะเนาะก็ผมคิดว่ามันน่าจะมีแนวโน้มความเป็นทหารเรืออยู่นะครับ ซึ่งแบบมันก็คือทหารเรือก็คือน้ำใช่ไหมครับ แล้วก็บวกกับความที่ว่าแบบเป็นโปเกมอนที่จริงจังมีความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูน่าจะไปแนวโน้มไปทางด้านนู้นนะครับ ส่วนเรื่องธาตุของโปเกมอนพวกนี้ว่าแปลงร่างแล้วเป็นธาตุอะไรเนี่ยผมจะไม่ขอเดาแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดาไปก็ไม่มีใครรู้อยู่ดีนะฮะมโนเอาล้วนๆเลย ต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยากให้ทุกคนดูนะครับก็คือโลโก้นะครับ คือโลโก้ของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับ เราจะเห็นนะครับว่ามันมีดาวหกแฉกอยู่นะฮะ ส่วนนี้โลโก้ภาษาอังกฤษมันไม่มีนะครับ แต่ว่าโลโก้ภาษาญี่ปุ่นมี ซึ่งถ้าเราไปดูโลโก้ของโปเกมอนภาคเก่าๆนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูภาษาญี่ปุ่นนะฮะ นี่นะครับถ้าเป็น Gen หก อย่างนี้นะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ของเมกาอยู่นะครับ ซึ่งคนเขาก็วิเคราะห์กันสมัยก่อนนะครับ อย่าง Omega Ruby Alpha Sapphire เนี่ยก็มีสัญลักษณ์ของไอ้โปเกมอนของกราดอนกับไคโอกานะครับที่ใช้ในการแปลงร่าง หรือว่าถ้าเป็นของซันมูนเนี่ยมันก็จะมีหินของ Z Move อยู่นะครับ คือมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าอย่าง Sword Shield อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช้รูป Dynamax นะครับ มันใช้รูปของเหมือนจะเป็นทัวร์นาเมนต์ในเกมนะครับ คือเราก็แปลได้หลายอย่างแหละ แต่ว่าจากที่เราเห็นเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นรูปแบบของ mechanic ใหม่ในเกมนะครับ ว่ามันจะใช้รูปดาวอันนี้เนี่ยแหละในการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งตัวดาวเนี่ยนะครับ พอเรามาบวกกับคำว่า Scarlet กับ Violet นะฮะเขาก็บอกกันนะครับว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของแสงหรือเปล่า แบบ Scarlet ก็คือแบบสีแดงใช่ไหมครับ แบบ Infrared อะฮะ ส่วน Violet เนี่ยมันก็อาจจะเป็น Ultra Violet หรือเปล่านะครับ เป็นสเปกตรัมของแสงนะครับ ส่วนเนี้ยผมมองว่ามันก็มีแนวโน้มอยู่นะ เพราะว่าด้วยความที่มันมีแสงด้วย มันมีดาวด้วยนะฮะ แล้วก็ในส่วนเนี้ยมันจะกลายเป็น mechanic อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดมกาวกันล้วนๆเลยนะครับ ว่าเราจะใช้กันยังไง แต่ว่าเรื่องของ Scarlet กับ Violet มันยังไม่จบแค่นี้นะครับ คือใน trailer เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าองุ่นกับส้มเนี่ยโผล่มาประมาณ สองสาม ที่นะครับ ส้มเนี่ยมันคือส้มพิเศษชื่อว่า Blood Orange นะครับ มันคือส้มสีเลือด ซึ่งส้มสีเลือดกับองุ่นเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะเป็นผลไม้ที่ถูกยกขึ้นมาพูดถึงบ่อยในประเทศสเปนนะครับ ผมคิดว่าจะใช่นะ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ใช่คนสเปน ผมก็ไม่สามารถฟันธงแทนเขาได้หรอก แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เห็นเหมือนกันนะครับ ก็คือองุ่นตรงนี้ใช่ไหมครับ กับส้มตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ get นะครับ ส้มกับองุ่นนะครับ ก็คือ blood orange ใช่ไหมครับ เท่ากับส้มสีเลือด เท่ากับสีแดงเข้ม หรือว่า scarlet ส่วนองุ่นเนี่ยก็คือสีม่วงนะครับ ก็คือ violet นั่นเองนะครับ มันน่าจะเป็นที่มาของโลโก้ หรือว่าที่มาของชื่อเกมโปเกมอนนะครับ ว่า pokemon Scarlet กับ pokemon Violet ใช่แล้วครับ ผมคิดว่าโปเกมอนในตำนานเนี่ยคือโปเกมอนในตำนานองุ่นกับโปเกมอนในตำนานส้มนั่นเองนะครับ เออทุกคนผมผมหยอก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 ผมคิดว่าต่อให้คนออกแบบเกมมันเพี้ยนแค่ไหนอ่ะมันก็คงไม่กล้าออกแบบโปเกมอนตามผลไม้หรอกมั้งโปเกมอนในตำนานนะ คือไม่ใช่ว่าโปเกมอนผลไม้มันจะไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโปเกมอนตำนานแบบหน้ากล่องอ่ะถ้ามันไม่ออกแบบมาเท่ๆอ่ะมันก็ขายเกมไม่ได้ครับ ส่วนมากเขาก็จะออกแบบตามสัตว์ต่างๆเนาะอย่างสิงโตอย่างหมาป่าอย่างเออลูนาร่าเป็นอะไรค้างคาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือมันก็จะเป็นตามแบบสัตว์ในตำนานหรือว่าสัตว์ที่ดูเท่ๆมากกว่านะครับ ถ้าออกแบบตามองุ่นกับตามส้มมาเลยมันจะดูโง่ไปหน่อย แต่ว่าพอพูดถึงส้มกับองุ่นนะครับ ผมก็อยากจะดึงมาคุยเกี่ยวกับโลโก้ใหม่นะฮะ อันนี้เป็นโลโก้ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเราอยากจะให้ดูโลโก้ภาษาญี่ปุ่น คือโลโก้ญี่ปุ่นเนี่ยเราอาจจะดูไม่ออกนะครับ แต่ว่าโลโก้ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าคำว่า Scarlet กับ Violet เนี่ยมันใช้ฟอนต์ไม่เหมือนกันนะ โดยเฉพาะยิ่ง Scarlet เนี่ยมันมีความแบบโค้งๆงอๆอยู่นะฮะ แล้วไอตัวข้างในเนี่ย อันนี้ผมคิดเองแต่ว่าก็มีหลายๆคนมองเห็นเหมือนผมนะครับ ก็คือมันคือเกล็ดหรือเปล่าครับ ด้วยความที่ว่ามันโค้งๆงอๆแล้วก็บอกความว่าเป็นเกล็ดด้วยเนี่ยโปเกมอนในตำนานก็มีแนวโน้มนะครับที่จะออกมาเป็นตัวงูนะฮะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ ในทางตรงข้ามนะครับไออย่าง Violet เนี่ยมันจะมีความแข็งๆมากกว่านะครับ และรูปข้างในเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นพวกอวกาศหรือว่าอะไรอย่างนี้นะฮะนี่นะครับมันจะมีแบบจุดขาวๆไม่ไม่รู้ว่าเป็นดวงดาวหรือว่าเป็นแสงหรือว่าเป็นหิ่งห้อยกระพริบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันมีความที่แบบมันขึ้นลงอะครับแต่ว่าไอเนี้ยมันเกล็ดเกล็ดสามเหลี่ยมใช่ไหมฮะนอกจากนั้นนะครับผมจะดึงทุกคนกลับไป trailer ใหม่นะเดี๋ยวผมจะหยุดตรงหน้าที่ผมคิดว่ามันสำคัญตรงนี้นะฮะ ไอเนี้ยเราจะเห็นนะครับว่ามันคือธาตุต่างๆนะครับอันนี้คือเหล็กอันนี้น่าจะเป็น fairy นี่ normal นี่ไฟน้ำพืชนะครับส่วนเนี้ยไม่ต้องไปนับนะครับมันมีคนนับมาให้เราแล้วว่ามันมีอยู่สิบแปดธาตุพอดีอย่างน้อยก็คือ confirm นะครับว่าไม่มีธาตุใหม่ยกเว้นว่าบริษัทโปเกมอนมันจะใช้นโยบายเดียวกันกับบริษัทมาเวลนะครับคือทำ trailer มาเพื่อหลอกคนแล้วถ้าเราดูตรงกลางนะครับมันจะมีโปเกบอลที่มันทาเป็นสีเหมือนแบบ rainbow อะฮะคือสีแบบหลายๆสีอะครับ เราเราจะมองในสิ่งนี้ว่ามันคือคล้ายๆสเปกตรัมของแสงก็ได้หรือเปล่าหรือว่าการที่เราเอาหลายๆธาตุมาผสมกันเนี่ยมันก็คือหลายๆสีหรือเปล่าส่วนนี้เขาก็เลยแปลว่าด้วยความที่ว่ามันมีทั้งดาวบนโลโก้มีทั้งอัลตราไวโอเลตอินฟราเรดที่แปลว่าแสงแล้วก็มีธาตุต่างๆมีหลายๆสีเนี่ยหรือว่าระบบ mechanic ในเกมเนี่ยมันจะเกี่ยวกับว่าการเปลี่ยนธาตุการเปลี่ยนสีต่างๆซึ่งในส่วนนี้เราก็ไม่รู้หรอกครับส่วนตัวแล้วผมคิดว่าระบบ mechanic ในเกมเนี่ยมันควรจะมีประมาณสองอย่างหลักนะครับสำหรับเกมโปเกมอนยุคใหม่ หนึ่งก็คือเป็น mechanic ที่โปเกมอนตัวไหนก็สามารถใช้ได้ยกตัวอย่างเช่น Z-Move กับ Dynamax และอย่างที่สองก็คือมันต้องเป็นระบบที่มันมี story ที่ทำให้เราสามารถออกแบบโปเกมอนตัวเก่าในรูปแบบใหม่ๆได้ซึ่งมันก็คือเรื่องของการแปลงร่างแบบ Mega กับ Gigantamax ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นแค่การคาดเดาของผมเองนะแต่ผมคิดว่าการตัดสินใจของคนในบริษัทโปเกมอนเนี่ยน่าจะเป็นประมาณอย่างนี้นะ คือระบบ Mega ใน Gen หกเนี่ยมันเป็นระบบที่เท่มากครับสามารถขายได้ดีมาก แต่ว่าข้อเสียของระบบ Mega คือเราต้องออกแบบโปเกมอนใหม่ทุกตัวนะฮะ ซึ่งมันก็ทำให้โปเกมอนเปลี่ยนร่างได้นะแต่ว่ามันกลายเป็นว่าโปเกมอนในเกมนี้เนี่ยมันจะมีแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับที่มันสามารถใช้ mechanic หลักของเกมได้นะฮะมันเลยดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ใช่ไหมครับคือถ้าเราไม่ออกแบบลิซาดอนตัวใหม่ ฟูชิกิบานะตัวใหม่หรือว่าคาเมกตัวใหม่เนี่ย คือโปเกมอนเก่าๆเราก็ไม่สามารถแปลงร่าง Mega ได้นะครับมันไม่ค่อยแฟร์สำหรับโปเกมอนอีกประมาณ เอ่อเจ็ดร้อย แปดร้อยตัวอะไรเงี้ยที่มันแปลงร่าง Mega ไม่ได้ในยุคต่อมานะครับเขาก็เลยเปลี่ยนเป็น Z-Move แทนใช่ไหมครับซึ่งข้อดีของ Z-Move เหนือ Mega ก็คือใครก็สามารถใช้ Z-Move ได้แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับพอมันไม่มีร่างใหม่เนี่ยมันก็ขายของเล่นได้ยากนะครับแบบพอลิซาดอนมันไม่เปลี่ยนร่างอ่ะมันก็แบบเออลิซาดอนมันก็อาจจะความนิยมตกลงไปอะไรอย่างงี้เนาะ ผมก็เลยคิดว่าเขาตอบโจทย์ส่วนนี้ด้วยการออกแบบร่างใหม่ในรูปแบบของร่างอโลล่าหรือว่าร่างกาล่ามากกว่า โดยรวมแล้วมันก็ให้อิสระทางด้านการออกแบบเยอะนะ เป็นระบบ mechanic ที่ผมชอบมาก ๆ เลยนะ Regional Form เนี่ย แต่ว่า Impact มันความเท่มันยังไม่มากพอนะฮะ มันยังไม่เหมาะสำหรับแบบการที่บอสใหญ่ๆอ่ะ มันจะใช้โปเกมอนเท่ๆออกมาหนึ่งตัวเพื่อสู้กับเรา เพราะฉะนั้นต่อมาเนี่ยก็เลยมาถึงยุคของ Gen Sword and Shield ใช่ไหมครับ ก็กลายเป็นเรื่องของ Dynamax นะครับ Dynamax ก็เช่นเดิมนะครับ ใครก็สามารถใช้ได้นะครับ จะเป็นร่าง หนึ่ง ร่าง สอง อะไรเงี้ย ก็แปลงร่าง Dynamax ได้หมด แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ มันก็เป็น mechanic ที่เปิดโอกาสให้โปเกมอนหลาย ๆ ตัวแปลงร่างใหม่ได้ผ่านไอ้ระบบของ Gigantamax ด้วยนะฮะ คือมันใช้งานได้จริงหรือเปล่าในระบบการต่อสู้ Battle Competitive หรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอก แต่ว่ามันตอบโจทย์ทั้งการออกแบบของโปเกมอนแล้วก็ทั้งการออกแบบระบบในเกมด้วยนะครับ ว่าทุกตัวเนี่ยสามารถใช้ได้หมด มันเป็น mechanic หลักที่เราสามารถพึ่งพาได้ เพื่อทำให้เกมดูโดดเด่น และเช่นเดียวกันครับ มันก็จะมีระบบของการออกแบบโปเกมอนใหม่ๆ ให้บอสใหญ่สามารถใช้ได้ด้วย ผมขอย้ำนะครับ ผมคิดว่าบริษัทโปเกมอนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจระบบ mechanic ของการใช้ต่อสู้ competitive มากขนาดนั้นนะครับ ถ้าจะให้ดูง่ายๆก็คืออย่างเมกาเรควาซาอย่างเงี้ยนะครับ ออกแบบมาทำไมเกมพังเลยนะแบบเก่งเกินไปนะ หรือว่าระบบอย่าง Z-Move อย่างเงี้ยนะครับ ที่แบบทำระบบเกมพังมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของ Competitive เนี่ย คือใครมันจะไปรู้ก็ได้ครับ คือถ้าจะให้ผมคาดเดาเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นว่าในเกมเนี่ยเขาก็อาจจะให้ดาวนี่นะครับเป็นไอเทมให้โปเกมอนถือนะครับ ซึ่งโปเกมอนทุกตัวที่ถือดาวเนี่ยก็จะมีความสามารถในการแปลงร่างเป็นลิซาดอนได้นะฮะ คือมันจะมีเหตุผลหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่ว่าถ้าทำได้แล้วมันมีลิซาดอนออกมา สิบแปดธาตุเนี่ย ผมก็เล่นอยู่ดีแหละ โอเคครับวิดีโอนี้ผมขอพูดแค่นี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของผมต่อไปได้นะ แล้วก็ถ้าใครคิดเห็นยังไงคิดต่างไงเนี่ยก็บอกได้นะครับ ขอย้ำอีกทีนะ หลาย ๆ อย่างในวิดีโอนี้นะครับ เป็นเรื่องมโนกับความคิดเห็นผมล้วนๆเลยนะ ไม่มีการ confirm อะไรทั้งนั้นนะครับ สิ่งที่ confirm จริง ๆ ก็คือสิ่งที่ถูกเขียนลงใน trailer นี้ กับสิ่งที่ถูกเขียนอยู่ในเว็บไซต์ Official ของ pokemon เท่านั้นนะครับ ซึ่งมีอยู่น้อยมาก เอาไว้เรามาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าเวลาข้อมูลจริง ๆ มันออกมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง วันนี้สวัสดีครับ